ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนเด้อครับผมเนาะกลับมาพบกับเบาหลองเช่นเคยนะครับกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับหรือว่าหวยรัฐบาลลาวนะครับกับคลิปนี้ก็เป็นสูตรสองเม็ดนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นี่งวดนี้ไอ้สูตรนี้นะครับพี่น้องเข้ามาแล้วสี่งวดติดนะครับสำหรับเดือนใหม่นะครับเดือนนี้นะครับเดือนสิงหาคมนี้เข้ามาแล้วสี่งวดติดนะครับผมก็งวดนี้ก็น่าจะเป็นงวดที่ห้านะครับเนาะก็รอชมนะครับว่าจะมาอีกหรือเปล่านะครับผมครับก็ก่อนไปรับชมนะครับบ่าวหลองก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับก่อนก่อนรับชมเนาะนะครับทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะครับนำเสนอแนวทางตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับทางช่องไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเนาะพี่น้องกะผู้ใดมักกะแคปหน้าจอไว้นะครับผู้ใดบ่มักกะสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับเนาะบ่ลองกับบ่ว่าหยังนะครับครับผมกะก่อนสิไปรับชมงวดประจำวันที่สิบหกเนาะเฮาก็มาสรุปผลคร่าวๆของงวดประจำวันที่สิบสองก่อนนะครับผมผลหวยรัฐบาลลาวนะครับงวดวันที่สิบสองเพิ่นออกศูนย์ศูนย์สี่นะครับหนึ่งสี่เก้านะครับพี่น้องศูนย์ศูนย์นี่เป็นเลขไอ้เลขล่างชุดหกโตนะครับสี่หนึ่งนี่เป็นเลขล่างชุดสี่โตนะครับเนาะสามโตก็เป็นหนึ่งสี่เก้าแล้วก็สี่เก้าบนนะครับเนาะพี่น้องกามาเบิ่งบ่ลองให้นะครับเลขกำลังวันเนาะเลขกำลังวันบ่ลองให้มีศูนย์นะครับผมศูนย์นี่มาเนาะแล้วก็มีสี่นะครับเนาะนะครับผมมีหนึ่งเนาะนะครับกะสรุปแล้วกะมาสามรุดสามนะครับพี่น้องเลขกำลังวันนะครับเนาะส่วนสามตัวสามตัวนี่ก็บ่มีนะครับพี่น้องสาม สามตัวนี่ก็หลุดไปนะครับส่วนตัวเด่นตัวฟันนะครับตัวเด่นนี่เด่นหกนี่หกบ่มีนะครับเนาะก็หลุดไปเนาะเก้ามาแทนนะครับพี่น้องส่วนตัวฟันสี่นี่มาเต็มๆเลยนะครับบ่ลองมักสี่นะครับงวดนี้เนาะนะครับผมกามาเข้าสี่หนึ่งนะครับพี่น้องมาเข้าสี่หนึ่งนะครับผมเนาะส่วนสี่เก้านี่หลุดไปนะครับเนาะพี่น้องน่าจะเป็นหกแทนนะครับเนาะถ้าเป็นหกแทนเนี่ยก็จะมาเต็มๆอยู่นะครับเนาะนะครับผมการสรุปแล้วก็เลขกำลังวันนี่มาสามตัวนะครับเนาะมาสามรุดสามนะครับส่วนตัวตัวเด่นนี่รุดตัวฟันนี่มานะครับเนาะในแนวทางสูตรสองเม็ดของบอลองนะครับผมเนาะก็มาสี่หนึ่งมาสี่หนึ่งล่างนะครับเนาะล่างชุดสี่ตัวนะครับผมครับก็เดี๋ยวเราไปรับชมงวดประจำวันที่สิบหกกันเลยนะครับเนาะงวดนี้ก็เป็นงวดที่ห้านะครับสำหรับเดือนใหม่นะครับเดือนสิงหาคมนะครับผม กำลังวันเนาะที่บ่าวหลองชอบนะครับผม ในงวดนี้นะครับ ก็ยังจะมียังยังจะมีศูนย์อยู่นะครับผม ศูนย์นี่ก็บ่าวหลองให้ไปในสูตรแรกแล้วก็สูตรเม็ดเดียวเลยเนาะผู้ใดยังบ่ไปรับชมก็ไปย้อนรับชมเบิ่งได้นะครับ กะตัวเลขก็อาจสิมีอาจสิมี ตรงกับแนวทางสูตร คัดสามตัวเด่นนำนะครับเนาะแล้วก็ เอามาคัดมาใหม่นำนะครับเนาะพี่น้องก็ เลือกชมเบิ่งได้นะครับเนาะสลับแนวทางนะครับ มีศูนย์เนาะแล้วก็ มีสามนะครับผม มีสามแล้วก็ มีเก้า แล้วก็ มีเจ็ดนะครับผม มีเจ็ดเนาะ แล้วก็มีหก มีหกนะครับแล้วก็ มีห้านะครับผมเนาะก็มีห้าศูนย์เจ็ดแล้วก็สามเก้าหกนะครับเนาะเลขกำลังวันบอลองในงวดนี้นะครับผม ส่วนตัวเด่นนะครับพี่น้องตัวเด่นสามตัวเนาะไอ้สี่ตัวนะครับงวดนี้บอลองจะให้สี่ตัวนั้นนะครับผม ตัวเด่นสี่ตัวนะครับก็จะมี สามศูนย์ หกห้านะครับ แล้วก็ สามเก้า หกเจ็ดนะครับผม เนาะสามศูนย์หกห้าแล้วก็สามเก้าหกเจ็ดนะครับสลับตัวเด่นสี่ตัวเนาะเพราะว่าบางพื้นที่เพิ่นก็ เล่นสี่ตัวนะครับเนาะ ส่วนตัวเด่นสามตัวนะครับ ก็จะมีเจ็ด เก้าสามนะครับ แล้วก็ หกเจ็ดเก้า แล้วก็เก้าศูนย์สามนะครับเนาะ กาถึกใจ เอฟ ซี กันจะบ่เนาะครับถ้าผู้ใดมักก็ลองแคปหน้าจอไปพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะผู้ใดบ่มักก็สามารถเลื่อนผ่านนะครับผมสลับแนวทางเนาะ ส่วนตัวเด่นนะครับผมตัวเด่นในงวดนี้บ่ลองเซลตัวใดเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ ศูนย์นี่ก็ศูนย์นี่ก็บ่ลองก็ให้ไปหลายเลยนะครับแต่ถามว่ามักก็มักอยู่นะครับแต่ว่าบ่ลองให้ไปในสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองเลยเนาะ อืม บ่ลองคอ สามก็แล้วกันนะครับเนาะสามกับเก้านะครับเนาะ นะครับ คิดว่าเก้าน่าจะอยู่นะครับพี่น้องเนาะบวกเก้ากับหกนี่แหละครับ คิดว่าจะยังอยู่นะครับผม สลับแนวทางนะครับ ส่วนตัวเด่นตัวฟันเนาะ ตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นเด่นสามเนาะ เด่นสามฟันเก้านะครับพี่น้อง ฟันเก้าเนาะสามกับเก้าเนี่ยบ่ลองมักเก้าทั้งหลายกว่านะครับ สามกับเก้านะครับเนาะ ส่วนจับคู่นะครับจับคู่สองตัวเนาะ จับคู่สองตัวก็จะเป็น สามศูนย์นะครับ สามห้า สามหก สามเจ็ด แล้วก็สามเก้านะครับผม ถ้า เอฟ ซี ท่านใดบ่มักที่ว่าบ่ลอง เอามาจับคู่นะครับก็ลองเอาตัวเด่นนะครับตัวเด่นบ่ลองนะครับไปจับคู่กับ เอฟ ซี ที่ เอฟ ซี มักนะครับเนาะเพราะว่าเด่นสามเด่นเก้าเนี่ยบ่ลองคิดว่าน่าจะมานะครับเนาะ ส่วนตัวฟันเก้านะครับก็จะมี เก้าศูนย์เนาะ เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ เก้าห้านะครับ เก้าห้า เก้าหก แล้วก็ เก้าเจ็ดนะครับผม เก้าเจ็ด ขาดอีกตัวหนึ่งเนาะ ก็เป็นเก้าเก้าก็ได้ครับพี่น้องเนาะอาจจะเป็นเบิ้ลก็ได้นะครับเนาะเก้าเจ็ด เก้าเก้านะครับเนาะ ส่วนตัวเด่นรองนะครับ เด่นรองนี่ก็ เอฟ ซี หลายท่านก็เอาไปจับนะครับเนาะ เอาไปพิจารณานะครับแล้วแต่ความชอบนะครับตัวเด่นเนี่ยบ่ลองก็เออตัวเด่นรองเนี่ยบ่ลองก็จับเอาจากตารางวันนะครับเนาะ ก็จะมี ห้าศูนย์นะครับ ห้าเจ็ด แล้วก็ ห้าหกนะครับ แล้วก็ เจ็ดศูนย์นะครับ เจ็ดศูนย์แล้วก็ เจ็ดหก แล้วก็ หกศูนย์นะครับเนาะ นะครับ ห้าศูนย์ ห้าเจ็ดนะครับเนาะแล้วก็ ห้าหก เจ็ดศูนย์ เจ็ดหกแล้วก็ หกศูนย์นะครับเนาะพี่น้องเนาะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับพี่น้องเนาะบ่ลองให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมเนาะ ส่วนตัวเด่น ตัวเด่นที่บ่ลองชอบนะครับ ตัวเด่นเนาะในงวดนี้นะครับ ก็จะมี มีสามห้านะครับ สามห้า สามศูนย์เนาะ สามศูนย์แล้วก็ สามเก้านะครับผมเนาะ ส่วนตัวฟันเก้านะครับ ฟันเก้านี่ขอเป็น เก้าหก แล้วก็เก้าเจ็ดนะครับผม ส่วนตัวรองนะครับ ตัวรองที่ชอบนะครับ ตัวรองที่ชอบ ก็จะมีห้าหก ห้าหกนะครับ แล้วก็ แล้วก็หกศูนย์นะครับเนาะนะครับห้าหกแล้วก็หกศูนย์นะครับ นะครับผมถึกใจกันจะบ่เนาะครับ นะครับก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับพี่น้องเนาะก็มักไผมักมันนะครับเนาะ นะครับเป็นความชอบส่วนตัวนะครับส่วนบุคคลนะครับเนาะ ครับผมก็สำหรับคลิปนี้เนาะก็บ่ลองก็ขอแรงใจเช่นเคยนะครับเนาะก่อนออกไปนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์เนาะกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้บ่ลองหน่อยเด้อครับผมเนาะ เพื่อบ่ลองจะได้มีแรงใจให้คลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็อวยพรให้พี่ๆทุกคนนะครับก็มีโชคลาภในแนวทางหวยรัฐบาลลาวเด้อครับผมเนาะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ